กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ภายในต่างประเทศและ คือว่าประเทศไทยประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศ <coughs> แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสิย่างไปดำนาป่ะลูกเอ้ย ตอนนี้ก็ ยังอยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่า เพราะว่าดำนาก็หากะดำเมื่อวานนี่เนาะป่ะลุง หากะแล้วหน้าไห่เดียวเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิย่างไปโลกาดกำลังสิย่างไปดำก่อนป่ะลุงเอ้ย แดดกะแดดดำหน้าหนาแรงเด้อป่ะลุงเด้อหนากะดำไปเลย โอ้ย แดดแห้งหลาย แดดหนากะดำทั้งดำทั้งเหลื่อม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มก็เว้าบ่อยากคอยสัตว์ไปได้พี่น้องเอ้ยเว้าตามสายตามขวเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆป่ะลุงเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนแท้เด้ ยังบ่ได้ลงดำกะแดดเลย ลาเป็นอะไรลูก บ่ได้อยากนอนบ่ ฮะ ตอนนี้ก็แดดแดดป่ะลุงเอ้ยลูกเพิ่นก็สินั่งไปตามคันนานั่นนี่แหละเนาะ เอาพี่ลูกมานั่งอยู่ห่มพี่ม้อยมานั่งหมองเป็นๆพี่ม้อย เฮ้ยมานั่งพี่ หมองเป็นๆพี่เด้อ นั่งลง โอ้ยงอมๆแง่มๆแถวไหนาพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่นกับคนน้อยๆนี่แหละลูกหลาอันนี้ <coughs> นี่คือลูกคนหลาคนเล็กเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ลูกคน สุด เมื่อนี่ก็สิได้แต่ ครึ่งเดียวนี่แหละป้าลุงเอ้ย ครึ่งเบื้องนั่นก็บ่แล้วซั่นดอก มันบ่ไหวมันแดดมันเมื่อยเนาะกะก็สิบ่พอดำ
ไม่หากะอ้ายจะป้าใส่
แม่ลูกสามพี่น้องเอ้ย ผัวเพิ่นดำนาแล้วก็มี <coughs> บอกแล้ว บางคำเป็นอะไรบ่ได้อยากนอนบ่ลูก ฮะ บ่ได้อยากนอน โอ้อันนี้ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายหลาเพิ่นเด้อพี่น้อง ของแม่ลูกสามเนาะ กินข้าวอิ่มแล้ว ผมก็ยาวเลยได้หามบ่ได้ตัด คือว่าเลยเนาะบ่ได้เข้าบ้านเข้าเมืองนอนอยู่หน้าเลยปะลุงเอ้ย อีต้นเด็กน้อยนี่แหละ อนาคตเด็กน้อยของหามของเฮียนก็บ่ได้เข้าเนาะ ต้มขนมก็บ่เคยได้กินนะหมอ
แข็งบ่เฮ้ยให้ที่สอง
บ่
ปุ๊บให้จะถิ่มไว้อันนี้
กุบจัก
ไปลงไปน้ำซอยกันมานี่
ปะ ลงมา เสือลงมา
อุ้ย จะพ่อจะคันคายจะกันสิ
ตอนนี้กำลังดงดำไห่ดำนากันละปะลุงเลย ย่างก่อน น้องตึก
สบายดีป้าลุง
<coughs> น้องตึกรู้สึกว่าหล่อกว่าเก่าบ่
นี่
<laughs> หักเสือขาด
มันเสือลงนี่สิบ่ลง
โอ้ย ย่องตัวเองกูย่องมึงสิสื่อเติก เอาลิ้นเว้าหัวเด้อปะลุง <coughs> เพิ่นกับเพิ่นหล่ออีกแล้ว แข็งบ่ลุง ฮู้ ตอนนี้กำลังดำนากลางแดดกลางเดินเลยปะลุงเลย แดดแดดเด้อนี่นะแม่นสิบ่แดดเด้อยามนี่เนาะ แดดแท้แดดหว่าเนาะ ไห้นี่ก็แล้วแล้ว <coughs> หน้าแม่น้องแก้มบุ๋มกับลายดอกปลาลงเลย หน้าหกไห่เนาะหากระดำได้ละไห่หนึ่งยังอยู่สี่ยังอยู่หาไห่ อันนี้คือพ่อลูกสามปะลุง ดำนาน เพิ่นก็โอ้ยเสื้อผ้าหาสินุ่งก็บ่มีเด้อปะลุงเอ้ยลำบากแฮงอะเลย เฮือนหาสินอนก็บ่มี ชีวิตเพิ่นแฮงก็เต็ก แฮงจนบ่อยากเว้าเลยปะลุงเอ้ย ชีวิตของเพิ่นลำบากอะลี โอ้ลูกเพิ่นคนน้อยๆก็ยืนอยู่ ฉันอาจจะเป็นหญ้าของอัน แม่ลูกสามป่าลุงให้ผู้ใส่หมวกอย่างมัน คนที่อยู่กลางอะเนาะ <coughs> นั่นสิเป็นสนีป่า เสื้อสีแดง แดดแท้แดดว่าป้าทุกแดดจะเหลื่อมหูเหลื่อมตา นั่นนี่แล้วสาวไห้สาวหน้าเนาะฉันบ่เห็ดบ่หากับบ่ได้กิน ต้องล้างสู่ผ้าหนาสู่ดินเนาะ ชีวิตต้องเป็นแบบนี้แหละป้าลุงเอ้ยเห็นไห้เห็นหน้ากันมันสิบ่ลำบาก ลำบากหลาย <coughs> ดำหน้าตากแดดนั่นแหละ <coughs> โอ้ยอายก็อาย แม่ลูกสามก็หาบกะไปลงเลย เพิ่นก็คนกะเนาะหาบกะคนกะ กินน้ำบ่หาม กินน้ำบ่ <coughs> กะว่าสิพ่อแต่สนนั่นบ่กะนะ พออยู่ โตขาดนี่ เบิดเลย โอ้ย สิบ่แล้วซ้ำสดรถไทยนี่ เออ เพิ่นก็หาบกะปลาโลยกะเพิ่นหาทั้งหาทั้งลกอะไรพี่น้องเอ้ย ทั้งดำอะไรเพราะว่าเพิ่นก็เคยถูกเคยยากผ่านถูกผ่านยากมาหลาย ผ่านทุกข์ผ่านยากมาหลายแล้ว เฮาก็สิได้ลงดำไฮ่ดำนาเลยเด้อป้าลุงเอ้ยบัดนี้ ตกลงมาได้ไหม
พี่น้องบัดนี้ก้ากับเบิดแล้วเนาะหลังจากไปดำก้าเบิด ก้าเบิดแล้วเราก็มาโลกก้าต่อพี่น้องเอ้ย นี่ ชนีเป็นตากล้องให้แม่น้องแก้มบุ๋มอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย โหนั่งโลกก้าอยู่วาบวาบพี่น้องเอ้ย โพนโพน มาอันนี้ลูกสาม พ่อแม่ลูกโลกกะแซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ยพ่อ โห อันนี้ผู้เป็นพ่อนี่ พ่อเพิ่น ผู้อันนี้ลูกชายหล่าเพิ่นได้นะพี่น้อง3 ปี ใหญ่กว่าน้องอันเนยอยู่5 เดือน3 ปีพี่น้องเอ้ยโห <coughs> อันนี้สิผู้ป้าโตนี่สิเป็นลูกคนโตของเพิ่น ผู้เสื้อสีชมพูนี่เป็นอันคนที่สอง แล้วก็คนที่สามที่ว่าอยู่กับพ่อนี่แหละพี่น้องนี่ โอ้แล้วโลกกะก็ไวเนาะ เออ แล้วโลกกะเก่งเลยพี่น้องเอ้ย นั่งแบบว่านั่งล่าวล่าวล่าวไปโลดเราเห็นนะ บรรยากาศน้ำทงไห่ทงหน้าพี่น้องเอ้ยดำนาปังนำกันเด้อ แม่น้องแก้มบุ้มนี่ดำหลาเกินไปแล้วพี่น้องเอ้ย แบบว่า ก่อสีดำหลานะ ก่อสีดำหลาก็คือแบบว่าหญ้าเพิ่นบ่สำบายนะพี่น้องเอ้ย ที่แรกก็เพิ่นว่าสิบ่เฮ็ดเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดดีเนาะ แต่พอดีแม่ลูกสาม ว่าแม่ลูกสามน่ะเพิ่นมา แบบว่าเพิ่นแบบบ่มีที่อยู่อาศัยหั้นนะ มาเลยว่ามาดำนาดำนาอันคันได้ข้าวกับปั้นกันว่าซั่นพอได้กิน แล้วก็เลยชวนกันมาดำนาพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ลงมือเฮ็ดนา
เข้าไปครับ
กะก็มีแต่กีบงามๆพี่น้องเอ้ย งามอหลีกะเพิ่น เดี๋ยวคือมีแนวห้อยห้อยแนวกัดบ่
แม่จ้า
เอาแบกกินข้าวสิ เสร็จเลย
บ่ได้บ่มีน้ำมันกินเบิด
อุ่นโหลดเลย
น้ำมันบ่ลง
โอ้ เพิ่นแบะเพิ่นย่านน้ำเนาะ คันว่า เพิ่นบ่ได้แบบว่าเอาน้ำเพิ่นเอาน้ำมาจากน้องพายเพิ่นเองพี่น้อง จากพายเพิ่นเองเนาะพายเพิ่นสิมีทั้งเทิงแล้วก็ทั้งลุ่มนาหน้าก็มีหกไห่ดอกพี่น้องเอ้ยหน้าก็บ่ได้หลาย แต่หกไห่ก็ไห่ใหญ่แบบนี้แหละหกไห่หน้าแม่น้องแก้มบุ๋มนะ มีหน้าอยู่หกไห่มีเนาะมีพายอยู่สองหนอง พอได้ดำหน้าปีแล้วก็หน้าแซง หน้าปีก็เวลาเพิ่น เกี่ยวข้าวหน้าปีก็เกี่ยวแบบนี้แหละพี่น้องอย่างหน้าแบบนี้แหละ หน้าเพิ่นนะมันคล้ายๆแบบว่ามันเป็นหน้าน้ำค่ำ ดินมันก็สิซุ่ม มันก็สิออกน้ำเองนะพี่น้องเพิ่นก็เลยเห็นหน้าแซงเนาะ <coughs> พูน สมาชิกกับป้าลกกะกุนกุนกุนอ้าวลกลก จังสิได้ละลาย มื้ออื่นก็ซ้ำสิ ดำมื้ออื่นกันได้ อืม อันนี้แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง อืม
เส้นเส้น สิขาบ่ลกลายไปนั่นลกเส้น เส้นหนึ่ง จับจับ ดิน
อืม
จับเงาจับ
<coughs> โอ้ลกกะกันแซวแซวพี่น้องเลย น้องตาลกับท้าอ้วนกับไปหาเลาะ ป้าดแต่พี่น้องเอ้ย โหลกกุนกินกุนกิน ได้ก้า500 มัด ลงไปดำหากระไดหน้าให้ครึ่งบ่ให้ไปตั้งแต่ครึ่งสำเนาะ ให้หนึ่งก็พิงหนึ่งยังบ่ครึ่ง เบิดก้า500นะพี่น้อง
พอจะลุก
เพราะว่าก้าหน้าแซงมันสิ
แม่
น้อย
นั่น
เวลาเฮาดำนะ คลิปนี้เฮาก็จะขอลาคลิปเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
ห่มไว้
กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี
แม่ไว้ นั่งลิ้นกูเด้อ